ดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินตำหุ่งเด้อกินตำมะหุ่งย่ำเที่ยงเที่ยงๆเนาะพี่น้อง
กินก็มาไทย
กินตำมะหุ่งกินตำมะหุ่ง
ใช้ย่อถ้วยตำหุ่ง
อืม แซ่บ
กินตำหุ่งพี่น้อง
ปิ้งปลาคองนะพี่น้อง อาหารหลากหลายเนาะพี่น้อง มีต้มหน่อไม้น้ำอืมอีตบมันเหล่ายังบานอืม
อ่าฮะมึง
ทำไมเนาะ
เสียงอีตอกพี่น้องเอ้ย
แม่นางบอกได้ว่าอันตูดไปที่ลงมาตัวดินนะจังนั่ง
อย่าไปลูก
อืมอ๋ออันนี้นะปิ้งกบไม่ไข่ของน้องวิ
ให้ให้มีผู้แล้วนางวัง
เออ
อันนี้แพ้แพ้น้องวินะกินข่าวพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องอันนังน้ำน้องวินี่นะฮะ
ท่าน จูมาหุ้ง
สบายดี
จูมาหุ้งให้แน่
พบกันในซ่องบ่าวไวอินดี้เนาะ
กินแล้ว
คันโตเขาเปิดแล้วเขาก็ชีลูกอ่างอีกแล้ว
สบายดีแล้วพี่น้อง เห็นแม่แรกเลยจะบอกวะ
คันเขามือเขาเปิดแล้ว
กล่องเลย
อืมเห็นเห็นเบิดทุกคน
อืม
บ่าวไว้บ่อยู่แล้วพี่น้อง ไปเต้าอีกแล้วบ่าวไว้นะ
อืม
นั่งเลยพี่น้องนั่งเลยสีต้องอ่างเดี๋ยวพี่น้อง
ห่วย
อืมลงไปยังอ่าง
คือบอกไปเบิ่งน้องหวีลงอ่าง
อืมบ่อยากเบิ่ง
มันเผาซะก่อน
นี่เขาแค่ก่อนนี่มาพี่น้องเบิ่งอืมของแม่อะ
แม่บ่อยากเบิ่ง อืมช่องใหญ่เลยว่าสั่น
อยากกิน
กินกบไม่ขาย
อยากกินไงหนึ่ง
ไอ้กินน้ำแหน่กบไม่ไข่น่ะโอ้ เอาตัวไหนบิให้ติ
ข้าจำแม่พ่องเอาบด
ถ้าใครมันอยู่หาย
จะเอาไข่มันหาย
กินกับใบขะทินพี่น้อง
งั้น
ฉันอยู่ภาคใต้เฮากินกับใบสตอเนาะพี่น้องแซ่บแซ่บ
ได้ตัดต่อ
ไอ้ทางมันไงนะ
เจ้าก็เคยกิน
จบหน่อไม้นะเทิงมา
เจ้าอยู่ท้องแม่
บ่บ่
กระแพนนะลูกกินเป็นโตแล้วกระแพนเป็นเถาแล้วกระแพนตอนเราอยู่ใต้อะ
แพทย์มาเคยกินไหมลูก
บอกอยากกินเด้
อืม
ห่วย แม่แม่แรกก็เห็นแต่แม่แรกบอกกล้ากิน
เออแพนเออผู้นั้นเคยไปอยู่ภาคใต้มาแล้ว
เออแม่นเออผู้เกิดอยู่ภาคใต้ลูกเลย
ก็บอกเอาเท่าไปทำ
อ้าวเหงา
ลืมแม่ห้องเหรอลืมส่วนน้องวิ
จะคือบอกเอา
น้องหมีบ่ท่านเกิด
น้องลืมซื้อลืม
นี่เจ้าคือเอาไม่อองไปนะ
นั่นตอนนั้นน่ะ
อืม
อืม
คือบ่เอาไปน้ำ
แซ่บๆเด้อพี่น้อง
เฮาบ่ได้ไปนำกันบ่ตอนน่ะไปอืมแม่อองไปกะ
อืมให้เขาเกิดอยู่บัญชีสวรรค์นี่แห
ฮะ
โอ้ยอย่ากูว่าว่า
อืม
อยาก
นั่งเกิดที่บ้านที่ระหว่างมึง
อยากไปเกิดอยู่กระบี่บ่
โอ้ย เจ็บท้องเผื่อสิลงมาหอดกระบี่มันก็ได้ลูกก่อนแล้ว
เจ้าผัดบุกบอกไปกระปกระบี่ก็
อืม
บ่มีเงินไป
มันมันเงินไปกับแม่พ่องนั่นน่ะ
แม่อ่องเลยเนาะ
เออแม่พ่อไม่เงิน
อืม
สาธุ
แม่พ้องเราทำงานเด้
อืม
แม่พ่องทำงาน
เรากรีดยางตอนนี้
อืม
เนี่ยเอาค่ะน้องลูกอยากไปเกิดไปอยากเกิดอยู่กระบี่
แม่พ้องต้นน่ะเอื้อกับโบท่านลำอันนี้แม่ห้าง
แซ่บไปกบมาค่ะ
หอยแซ่บมาก
ให้พี่น้องเบิ่งไหม
กินกระเพราพังเลยอะ
จกไข่
กบมาไข่
แม่แรกแก้เสือเอาให้ห้าวเด้อบ่ลูกแม่ก็แก้เสือให้เนาะลูกแก้เสือกบเนาะนางหมักติเนาะ
เจ้าบ่เคยเห็นกระบี่ซับมาลูก โอ้ย
อืมก็แม่นเนาะ
ให้มีเงินเหลือส่งน้องหวีลงไปเบิ่งกระบี่เนี่ยเด้อพี่น้อง
แม่แล่บ่เห็นแม่แล่ล่ะ
อยากไปเกาหลีผู้ได้น้องหวี
เจ้าอยากไปยังลูกเกาหลี
ไปเที่ยวนี่
ไปเฮียนเต้น
ฮะ
ไปเห็นเต้นอยู่เกาหลี
ไปเรียนเต้น
เต้นนำไพ่บ่
ป้า
อืม
เฮิงกันเต้นไว้
มันเป็นแนวไหนอยู่จังหวะเต้น
อยากไปเต้นอยู่เกาหลีผม
เต้นอยู่เกาหลีผม
ไปเชิญหนา
อ่า
ว้า
ไปสิจื้อบัดนี่แม่แล่มามาแม่แล่ก็ลงแล้ว
อืมเจ้าอยากได้หนาแน่ไหน
หนาแบบ
แบบเกาหลีแล้ว
แบบไปแพง
เอ้า
เฮ้ยหนังคือแบบ
หน้าอันใต้เพชรแบบนี้
สังเกตใบกันเห็นพี่น้อง
พักเด้อพี่น้องถ้าอยากปิดกินเอาเด้อพี่น้อง
แม่แล่มาเป็นงา
กระโพดกระโพดเนาะพี่น้องเบิ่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 ง
กินผักเบิดไก่
โอ้ยน้องวี
เอาเอาเอาไปเบิดเนี่ยปั้นกันแหละพี่น้องนะ
กระโพดกระโพดเนาะพี่น้อง
ผักกระถิน อันนี้ครับพอได้กิน อันหมากมันเขาก็กินใบมัน
อยู่หน้าฮะเป็นหมาคือบ่
ยัง
ยัง
อืม
ยังบ่เป็นดอกยังบ่เป็นหมากำลังใบกระจี
ห้ากระปุ่งใบ
อืมแดดร้ายเนาะ
อืมขนาดเฮ็ดอืมบดเกิดขึ้นมาก็ยังเห็นตาย
นอนแดง
ความหอน
เดี๋ยวในหนทางละหมองเก่าเนาะ
ฝนตกสุดเลยตอน
อืม
สุ่มซื่นแล้วตอน
ตอนนี้เสียงสุภาพกำลังมีแต่เห็ด
แม่น
กินบ่
อืม
ไปปะซะ
ไปหาไป
เฮ็ดคนแน่
อืมเดี๋ยวพอเป็นอย่างว่ามีแต่เฮ็ด
เฮ็ดคนอยู่ในซานเต็ม
อืม
เขาเจ้าหายิ่งโหนกเนาะ
เอาเอาเอา
เจ้าหายังงกบ่
อืม
น้องแพงก็มื้ออื่นมื้อฮื้อก็บ่ได้ไปโรงเรียนน้อง
ไรน่ะไม่ไรไรไก่
ไก่เช้าออกมาเด้อ
วิดาโรงเรียนเขาอยู่มื้ออื่นหึ
เอาปุ่นไก่ไปน้องอะมันบอกจ้า
บ่วิดา
เออจะเข้าโรงเรียนอยู่บ่
ข่าวมันบ่
มื้ออื่นน่ะ
คิดก่อน
แล้วคู่กุ้มคู่อะอืมผักผักโควิด
ห่วย
แม่นโรงเรียนเอื้อยก็พักแล้ว
เพราะว่า
โรงเรียนแพนได้กับผักโควิดบ่
ย่างสิเชงชับเนาะ
แม่น
กำลังสิเสียงเหลืองสั่นพี่น้องโควิดมันมาอีก
อาจารย์ว่าสิ
พี่นาแล้วเขาป้อนหนึ่งมันอันนั้นป้อนหนึ่งคือเก้าวิดากันบริเซ็ง
แม่ก็ได้เขามหนึ่งคือเก้า
อืม
ว้าย
บ่ได้เสียง
บริเซ็งได้พี่น้องโควิดมาแล้วก็หยุดอะบริเซ็งถึงห้อง
อัน อาจารย์ว่าสิแจ้งทางพ่อบ้านว่าเขามื้อใดกะ
อืมย่างก็คือการบุ
แล้วกูบอกกูบอกมาได้ดอก
บ่เนาะ มีแต่ว่าบ่มาได้อผักเข้าวิ
ในกูกุ้งนะขายผักไปปลากล่องละเก้าพัน
แม่นบ่ลูก
ห่วย
เหมือนกูดาวบ่ลูก
ว่า
อืม
ผู้ดาวอะนะ
อืม
อืม
เพื่อกุ้งเพิ่นบ่ได้มา
กูพุ่งเพิ่นบริมาเบิดปีเหรอลูก
อืมกูดาว
น่ายังขึ้นหอด
อืมนั่นคือทอดคุกกุ้งบ่ลูก
กูดาวแล้วลอง
ป้ามึงให้เอาพูดลูก
มันสิงโต
ใจดี
อืมมันยังตึงๆมาเหรอพูด
เปล่าหมีชมสื่อข่าวลูก
มาคุยแล้วล่ะ มีผู้
ไปซิงขึ้นเกิดขึ้นมาแล้ว
อืม
เอาเอาไพ่ไม่เห็นนวลเบิ่งลูก
ถามไปผู้ดูเกิดอยู่กระบี่นะเห็นมั้ง
ออกแม่
ไอ้ผู้เกิดอยู่กระบี่นะเห็นยัง
จะลบได้ตีโง่โง่กิ๊ก
ฮะ
มีผู้จืบบ่ได้
เห็นทะเลอยู่มี
บ่เห็น
เห็นด่าเห็นอยู่
บ่
เห็นด่ากับโบเห็นทะเลหากไปเหรียญทะเล
โอ้ย เกิดอยู่ทะเลคักหนาไม่เห็นทะเล
ลืม
เห็นด่าปันนี้เอาไปลอยทะเล
เห็นแต่ในหู
อืมเขาอยากตอบว่าเห็นแต่ในหูบ่นะ
เพราะว่าตอนนั้น
สบายดีพี่น้องนะไม่ปู้
ยังบ่มีความคิดความรู้สึก
สบายดีพี่น้อง
หมอเจ้ามาใช่ลูกหัวเจ้าขึ้นมามึงตึง ให้เอ้ยกินแน่ลูกครบไหมใคร
นี่พี่น้อง
โอ้ปันเอื้อย
เขากินตำหง
เอายังไงเอาดาบมันมาให้เอื้อย
ด้วยกันเอาไข่
กับใบกระถินเนาะ
เออเอาไข่
ไข่เอ๋นะ
ใบกระถินเขา
ให้เอื้อย
ฟ้าโต
กินเป็นกลางเลย
อันนี้
นั่ง
แซ่บๆพี่น้อง
แซ่บๆพี่น้อง
น้องก็ได้น้อยอันปั้นให้น้องอีกแล้วแม่ไข่มัน
ปอกมังทดินมื้อนี้แกะมังทดินคือเก่าซาลามกา
พัก
ตำหงมาให้กิน
พักขยาเนาะพักขยาช่วงที่เกือบสำราบเลยเนาะพ้นตกเถือกบ้าน
บางคำแห้ง
บ้านกำแหงเนาะพี่น้อง
ไม่เรียนเขา
อืมแม่ก็หอ
ดอกกระเจียว
อืม
เออ
เอาไข่มันหาเขาทำไม
ชาวเราวบ่ได้ไปหาแหย่เนาะ
แย่แย่แล้วว่ะ
อืม
แย่นะ
อืม
ผมมาตำก็มาตำ
แย่นะ
ไล่คุบไล่คุบ
ไอ้นิวได้
แย่ใครสิว่าแย่
ตัวแห่แม่ว่า
ไอ้นิวได้
แม่ป้องหูจักว่าแย่กับบ่บอกแต่ป้องตัวแห่ตัวแห่นะ
มันป้องมันบ่ได้บอกเพราะว่าแอบแอบเนาะ
เฮากับแม่พ่อไล่เล่นไล่จับอยู่
ไหลแห่
ตัวแห่ตัวแห่อยู่อีหยังตัวแห่น่ะนะมันแล่นไม่ไหว ลืมสื่อมันพี่น้องเลยไปไทยละ
ตัวแห้ง
ไปอยู่ได้ ยังลืมสื่อแง่
ตัวแห้ง แห้ง
ฮะ
ไข่เอาแน่ไข่เด้อผู้
อ้าวน้อยครับบัดคอขึ้น
บ่ได้ให้เบิดบ่ลูก
ไข่เบิดเยอะ
ตัวแห้ง
อืม
ตัวแห้งมันแรงไร
แซ่บพี่น้อง
คือบ่ออกพี่น้องเอ้ยเห็นมันหลายแหลนนี่ละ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 
ฝนตกเถอะหนาก่อนแม่สิบอกพอท่องนะฮะกระตุ้นไม่ไข่มาให้
กินตำมะฮุง
กบมาลูก
อืม
อืม
แม่อีแม่ไอ้
กับใบกระถินเนาะ
แซ่บๆพี่น้อง
นิวเราได้ตัวแห่
อืมอยู่ใช้ลูก
อืม
ยุงเฮียนยุงเฮียนเฮามีมี
ผักก็เป็นกลาง
มีสามโตว
โอ้ย
ก็เจ้าเอาหน่อยลูก
อืม
มีสองโตวพระเจ้าได้ตัวหนึ่ง
บ่
เชียงไก่บ่หรอ
อะไรอย่านำ
พี่อ้ายมั้ง
ฝอยทอง
บ่
อัน
สำหรับคลิปนี้เราสิจบลงก่อนเนาะบัน
นานาเขาก็ไม่
โอ้ยแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
อาหารบ้านนาเฮาตำหุงปิ้งปลาพี่น้องนะ
บ๊ายบาย
อือหือ
บ๊ายบาย
เป็นดาไปก่อนนะ